อัญญา บอนสีสวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญา บอนสีเช่นเคยใน EP ที่ 70 เราก็มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ประมาณ 50-60 กระถาง สำหรับตู้นี้นะครับ พร้อมจำหน่ายในวันที่ 12 เดือน 8 นะครับ อีกประมาณ 10 เกือบ 15 วันเกือบครึ่งเดือนครับไม้ไซส์ฟอร์มสวยๆให้แข็งแรงแข็งแรงก่อน เพื่อที่จะ ให้ลูกค้าเลี้ยงแล้วรอดนะครับ ต้องการให้ลูกค้าเลี้ยงรอดทุกต้น ดังนั้นไม้ที่ยังไม่แข็งแรงพ่อค้าขออนุบาลไว้ก่อน บางครั้งพ่อค้ามีแต่ตอบว่าไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีไซส์พร้อมขาย ไม่มีไม้ที่แข็งแรงพร้อมที่จะให้ลูกค้า เพราะบางครั้งนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านไปปลูกไม่มีพื้นที่ ที่จะอนุบาลเขา ดังนั้นทางเราจึงทำการ ปลูกแล้วก็ทำให้แข็งแรงก่อนที่จะทำการจัดส่ง สำหรับวันนี้ก็นำเสนอเช่นเดิมนะครับ 50-60 กระถางเช่นเดิมในกระถาง 6 นิ้ว ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมาๆกรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ 50 บาทเท่ากันเหมากี่กระถางก็ได้ ระยะเวลาในการจัดส่งใช้เวลา 1-2 วันสำหรับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วัน หากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้งสามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเดี๋ยวทางอัญญา บอนสีจะทำการติดต่อทวงถามและเช็คสถานะกับทางไปรษณีย์ให้หรือสามารถเช็คกับไปรษณีย์จากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมมุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการลงคลิปบอนสีที่ทำการจำหน่ายในแต่ละ EP จะมีลักษณะหน้าไม้และจำนวนต้นจำนวนหน่อและราคาไม่เท่ากันดังนั้นท่านต้องแจ้งพ่อค้าด้วยว่าท่านรับชมมาจาก EP ไหน จึงจะได้ไม้ตรงตามที่ท่านได้รับชมในแต่ละคลิปส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทาง เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ด่างสวยๆพ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเจ้าจักรพรรดิด่างสวยๆให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้สุดปรารถนาสุดปรารถนา1ต้นในกระถางยังไม่มีหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันครับ บอนกาบพญานาคราช กัดสีสวยๆแบบนี้ กัดสีมาแล้วและมีหน่อแล้ว1ต้น กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พญานาคราช 90 บาทครับ กระถางนี้ชื่อว่าเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์1ต้นยังไม่มีหน่อ เรียกทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทเช่นกันครับเรียกทรัพย์ 90 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าสมิงพรายยังไม่มีหน่อต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะครับ รากทะลุขึ้นมาข้างบนก็มี ปู่เจ้าสมิงพรายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ปู่เจ้าสมิงพรายราคา 100 บาทครับ บอนตาบสีสมบูรณ์ฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สีสมบูรณ์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เป็นบัวชมพู บัวชมพูกระถางนี้ มีต้นในเดียวในกระถางยังไม่มีหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ บัวชมพูให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สาลิกาลิ้นทอง กระถางนี้มี2ต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทอง2ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พระโมคคัลลานะกัดสีสวยๆแบบนี้ครับ ยังไม่มีหนอน พระโมคคัลลานะ1ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ พระโมคคัลลานะให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เป็นเทพอักษราพ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ เทพอักษราด่างน้อย วันสีตับวันวันพฤหัสกระถางนี้มีต้นเดียวในกระถางยังไม่มีหน่อ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ตับวัน ราคา 90 บาทครับ วันจันทร์วัน พฤหัสวันศุกร์ สนใจสอบถามมาได้นะครับวันตับวันให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ต้นนี้วันพฤหัสก็ 90 บาทครับ ชินบัญชรกัดสีสวยๆมาแล้วนะครับ หลอดใหม่กัดสีสวยๆมาแล้ว กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ชินบัญชร 90 บาทครับ นพเก้ากระถางนี้ สูงมีหน่อหนึ่งหน่อด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายหน่อเล็กๆนะครับ ด้านขวาหน่อใหญ่แล้ว แล้วก็ด่างด้วย กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับนพเก้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับหนึ่งต้น2หน่อ เพชรไพรีแผงเขียวแบบนี้นะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับเพชรไพรี ให้ไปที่ราคา 50 บาทครับเพชรไพรีกระถางที่2ครับโทนเขียวเหมือนกันด่างมานิดเดียวนะครับพ่อค้าให้ที่ 50 บาทเช่นกันครับ เพชรไพรีกระถางที่2มีทั้งหมด2ต้น ปราดเมืองขอนปราดเมืองขอนกระถางนี้มี2ต้นกับ1หน่อเล็กๆอยู่ด้านล่าง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับปราดเมืองขอนให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ปราดเมืองขอนกระถางที่2กระถางนี้มี2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทเช่นกันครับปราดเมืองขอน 80 บาทเช่นกันครับ ปลายฝนกระถางที่1ครับ ปลายฝนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับปลายฝน 90 บาทครับ ปลายฝนกระถางที่2มี2ต้นเช่นกันนะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทเช่นกันครับ กระถางนี้เป็นเพชรบ้านปทุมไม่ป้ายนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับเพชรบ้านปทุมไม่ป้าย สายดุล50 บาทครับ คุณสุภากระถางนี้มี1ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ฉัตรธินกรฟอร์มหนาๆสวยๆแบบนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับมีหน่อมาแล้ว1หน่อ ฉัตรธินกร1ต้นกับ1หน่อพ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ9ทับด่างน้อยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับ9ทับด่างน้อยยังไม่มีหน่อ พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับ กระถางนี้พระอินทร์แปลงกายพระอินทร์แปลงกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พระอินทร์แปลงกายให้ไปที่ราคา100 บาทครับวิมานรักกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับกระถางเล็กให้ไปที่ราคา70 บาทครับต้นไม่ใช่กระถางเล็กครับต้นเล็กให้ไปที่70 บาทครับ กระถางที่1วิมานรักต้นที่2ต้นใหญ่ขึ้นมานะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ วิมานรักกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับมณีมรกตมณีมรกตก็โทนเขียวกัด ป้ายสีส้มนะครับเหมือนต้นใบเขียวป้ายส้ม กระถางนี้ยังไม่มีหน่อพ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับมณีมรกต90 บาทครับ วันกาบนารีสยามกาบสวยๆแบบนี้ใบสวยๆแบบนี้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันครับ ซับอัมพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับซับอัมพร1ต้นในกระถางพ่อค้าไปที่ราคา90 บาทครับมณีสัตบันมณีสัตบันกระถางนี้ มี1ต้นกับ2หน่อพ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันครับมณีสัตบัน90 บาทครับ มงกุฎเพชรกระถางนี้ มี1ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับมงกุฎเพชรให้ไปที่ราคา90กระถางที่1มงกุฎเพชรกระถางที่2พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันยังไม่มีหน่อ มงกุฎเพชรกระถางที่3ยังไม่มีหน่อเช่นกันครับพ่อค้าไปที่ราคา90 บาทเช่นกันทั้ง3กระถาง เศรษฐีเมืองขอน1ต้น1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเศรษฐีเมืองขอน1ต้น1หน่อ พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนกระถางที่2ให้ไปในราคา80 บาทเช่นกันครับไม่มีหน่อแต่ ต้นใหญ่แล้วต้นโตแล้วนะครับ ให้ไปที่ราคา80 บาทเช่นกันครับกระถางที่2ซับพนมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับยังไม่มีหน่อ ปลูกต้นเดียว ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซับพนม หมาเขียวมี1ต้นในกระถางกัดสีมาแล้ว กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับหมาเขียว70 บาทครับพญาพิเภก1ต้นกับ3หน่อ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับพญาพิเภก1ต้น3หน่อให้ไปที่ราคา130 บาทครับกัดสีมาแล้วและก็มีหน่อด้วย รักเอยสายลุ้นครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับรักเอยสายลุ้น ก่อนแน่นๆแบบนี้ ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ สัตตบงกฎกระถางนี้มี1ต้นกับ1หน่อพ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับ สัตตบงกฎ 1ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา60 บาทครับ รัตนสินป้ายทุกใบกระถางนี้นะครับอาจจะ ใบตกๆนิดนึงนะครับช่วงนี้เที่ยงวันครับ ถ่ายคลิปตอนเที่ยงก็จะตกนิดนึง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับรัตนสินให้ไปที่ราคา80 บาทครับพรหมพิมานกระถางนี้มี1ต้นในกระถางใบดกๆแน่นๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันครับ พรหมพิมาน90 บาทครับรัศมีเงินกระถางนี้ มี1ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับรัศมีเงินกระถางที่1 90 บาทครับ รัศมีเงินกระถางที่2กระถางนี้ ยังไม่มีหน่อปลูกต้นเดียวเช่นกันครับให้ไปในราคา90 บาทเท่ากันครับ รัศมีเงินกระถางที่3พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับกัดสีสวยๆแบบนี้นะครับกระถางนี้มี1ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับหนุมานหาวให้ไปที่ราคา80 บาทครับพรพระร่วงกระถางนี้ครับ1ต้นกับ1หน่อพรพระร่วงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับพรพระร่วงให้ไปที่ราคา80 บาทครับ รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา มี3ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับรัตนรุ่งโรจน์100 บาทครับสีกาญจนาภิเษกนะครับป้ายสวยๆแบบนี้นะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับสีกาญจนาภิเษกให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ครับกระถางนี้มี1หน่อ1ต้นกับ1 2ต้น1ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สีกาญจนาภิเษกให้ไปที่ราคา90 บาทครับ องคุลิมานฟอร์มสวยๆใบดกๆแบบนี้นะครับ1ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ องคุลิมาน90 บาทครับ มากันตะกะ มากันตะกะ มีทั้งหมด2ต้น1ต้นกับ1หน่อนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับมากันตะกะให้ไปที่ราคา80 บาทครับเยี่ยมตะวันกระถางนี้มี1ต้นกับ1หน่อ หน่อที่2กำลังจะมานะครับข้างๆหลอดสีชมพู หน่อที่2 1ต้นกับ2หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับเยี่ยมตะวันให้ไปที่ราคา70 บาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่1กัดสีสวยๆแล้วก็มีหน่อมาแล้ว1หน่อ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หลวงราชเสน่หาไปที่ราคา90 บาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่2กระถางนี้ มี1ต้น กับ1หน่อเช่นกันให้ไปในราคา90 บาทเช่นกันครับหลวงราชเสน่หากระถางที่2 90 บาทครับ เพชรจรัสแสงกระถางที่ กระถางเดียวนะครับเพชรจรัสแสง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับเพชรจรัสแสงให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เพชรจรัสแสงกระถางนี้มี1ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับเพชรจรัสแสง1ต้น90 บาทครับหริคุณชัยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับมี1ต้นกับ2หน่อหริคุณชัย1ต้น2หน่อให้ไปที่ราคา90 บาทครับ กระถางนี้เป็นเจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทเช่นกันครับเจ้าปอแก้ว90 บาทครับ วาสนาดีกระถางนี้1ต้นกับ1หน่อหน่อด้านนี้ครับ1ต้น1หน่อกระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา60 บาทครับวาสนาดี60 บาทครับรักแท้กระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับรักแท้กระถางที่1ให้ไปที่ราคา70 บาทครับรักแท้กระถางที่2ยังกัดสีไม่สวยนะครับแต่ว่าฟอร์มเขาหน้าหนาให้ไปที่ราคา80 บาทครับ รักแท้ไปที่ราคา80 บาทครับกระถางนี้เป็นมณีนารานะครับมณีนาราด่างน้อย ด่างน้อยกระถางพวกนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับมณีนาราให้ไปที่ราคา60 บาทครับสาวนครสวรรค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับสาวนครสวรรค์ให้ไปที่ราคา70 บาทครับกระถางนี้แดงอันดา แดงอันดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับแดงอันดาให้ไปที่ราคา60 บาทครับ สำหรับ EP นี้ใครชอบต้นไหนนะครับอย่าลืมจด หมายเลข EP ไว้ด้วยนะครับจดจำหมายเลข EP ไว้ด้วยแจ้งพ่อค้าชื่อบอนสีและก็หมายเลข EP มีกระถางที่1ที่2ก็แจ้งพ่อค้าด้วยจะได้ จัดให้ได้ถูกต้อง เพราะว่าราคาแต่ละกระถางอาจจะไม่เท่ากัน หรือถ้าเท่ากันนะครับพ่อค้าหยิบให้ไม่ตรงที่ลูกค้าอยากได้ เพราะดังนั้นพ่อค้า รบกวนให้ลูกค้าแจ้ง ว่าต้องการ EP ไหนต้นไหนและก็หมายเลขอะไร สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ